โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับรายการ จี เอ็ม ไฟว์ Gamer อีกครั้งนึงนะครับ วันนี้เราจะมาสอนทำปืนใหญ่นะครับ อุปกรณ์ก็มี นี่ครับ อุ้ย นี่ครับ slab สวิตช์ redstone ที เอ็น ที เฮ้ย ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ต้องการนะครับไอ้นี่ไม่ต้องการ เดี๋ยวเดี๋ยวอัมจะกลับมานะครับ เดี๋ยวอัมจะกลับมา แล้วนั่นนะครับสักครู่โอเคอังเขาเข้ามาครับ ไอ้นี่ไม่เกี่ยวนะครับเลยใช่ไหมไอ้ สวิตช์นะครับสวิตช์ ต่อไป น้ำ แล้วก็ บล็อกอะไรก็ได้นะครับ โอเคเราจะมาสอนสร้างกันเลย อันดับแรกเราต้องวาง วางเท่าไหร่ก็ได้ครับวางวางเท่านี้แล้วกันนี่ ทำตามผมเลยนะครับ ผมขอวางแบบนี้กันนะ เอาอย่าเพิ่งไปกวนเอาไปเล่นเอาไปเล่นที่อื่นกัน แล้วก็วางสแลบนะครับแล้วก็วาง น้ำ แล้วก็วาง pressure plate นะครับ ตรงนี้ โอเค ต่อไป นี่ ตรงนี้วางตรง วางตรงนี้นะครับวางตรงนี้เพื่อเป็นการจุดจุดที่ยิงนะครับที่ยิงต่อไป จุดคำนวณที่จุดคำนวณ ต้องวางตรงนี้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  ตรงนี้นะครับ โอเคก็เสร็จแล้วนะครับแล้วก็วาง ที เอ็น ที นะครับ นี่ โอเค สามสองหนึ่ง เริ่ม ไปเลย เออการทดลองพัง โอเคเรากลับมากันต่อแล้วนะครับเมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดนะครับ เพราะไปจุดเร็วเกินไปนะครับโอเค เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวนี้ผมต้องทำให้เร่งรีบนะครับขอตัดคลิปไปก่อนนะครับแป๊บหนึ่งโอเคเรากลับมากันต่อแล้วนะครับโอเค หลังจากที่ทำเสร็จนะครับเราก็จุดชนวนได้เลย ไปเลย ไปไหน อุ้ยไอ้แป๊บนึงครับ โอเคครับเรากลับมากันต่อแล้วนะครับเมื่อกี้จุดชนวนมาต่อไปนะครับ แล้วก็วางตรงนี้ครับแล้วก็จุดชนวนได้เลยยอด นี่นะครับแล้วก็ไปเลย ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับโอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อนะครับโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย